พันธสัญญาใหม่ เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต พระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ครั้นพระองค์กับพวกสาวกมาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ถึงหมู่บ้านเบฟายี เชิงภูเขามะกอกเทศ แล้วพระเยซูทรงใช้สาวกสองคน สั่งเขาว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าท่าน ท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่ง ผูกอยู่กับลูกของมัน จงแก้จูงมาให้เรา ถ้ามีผู้ใดว่าอะไรแก่ท่าน ท่านจงว่าพระองค์ต้องประสงค์ แล้วเขาจะปล่อยให้มาทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้เป็นไปตามพระวจนะที่ตรัสโดยผู้เผยพระวจนะว่า จงบอกชาวซิโยนว่ากษัตริย์ของท่านเสด็จมาหาท่าน โดยพระทัยอ่อนสุภาพ ทรงลา ทรงลูกลา สาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปทำตามพระเยซูตรัสสั่ง จึงจูงแม่ลากับลูกของมันมา และเอาเสื้อผ้าของตนปูบนหลัง แล้วพระองค์ได้ทรงลานั้น ฝูงชนเป็นอันมากได้เอาเสื้อผ้าของตนปูตามถนนหนทาง บางคนก็ตัดกิ่งไม้มาปูตามถนน ฝ่ายฝูงชน ซึ่งเดินไปข้างหน้า กับผู้ที่ตามมาข้างหลัง ก็พร้อมโห่ร้องว่าโฮซันนา แก่ราชโอรสของดาวิด ขอให้ท่านผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญโฮซันนา ในที่สูงสุด เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ประชาชนทั่วทั้งกรุงก็พากันแตกตื่นถามว่า ใครหนอ ฝูงชนก็ตอบว่า นี่คือเยซูผู้เผยพระวจนะ ซึ่งมาจากนาซาเรตแคว้นกาลิลี ทรงชำระพระวิหาร พระเยซูจึงเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้า ทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้น และคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงิน กับทั้งคว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบเสีย พระองค์ตรัสกับเขาว่า มีพระวจนะเขียนไว้ว่าพระนิเวศของเรา เขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร คนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ได้รักษาเขาให้หาย แต่เมื่อพวกปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ได้เห็นการมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ ทั้งได้ยินหมู่เด็กร้องในบริเวณพระวิหารว่าโฮซานาแก่ราชโอรสดาวิด เขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคือง เขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบว่าได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่า พระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญ อันจริงแท้ออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม พระองค์ได้ทรงละจากเขาและเสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี ทรงสาปต้นมะเดื่อ ครั้นเวลาเช้า ขณะเสด็จกลับไปยังกรุงอีก ก็ทรงหิวพระกยาหาร และเมื่อทอดพระเนตรไป ทรงเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งอยู่ริมทาง ก็ทรงดำเนินเข้าไปใกล้ เห็นต้นมะเดื่อนั้นไม่มีผล มีแต่ใบเท่านั้น จึงตรัสกับต้นมะเดื่อนั้นว่า เจ้าจงอย่าผลิผลอีกต่อไป ทันใดนั้นต้นมะเดื่อก็เหี่ยวแห้งไป ครั้นเหล่าสาวกได้เห็นก็ประหลาดใจ แล้วว่าเป็นอย่างไรหนอ ต้นมะเดื่อจึงเหี่ยวแห้งไปในทันใด ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เพียงท่านจะมีความเชื่อ และมิได้สงสัยท่านจะกระทำได้เช่นที่เราได้กระทำแก่ต้นมะเดื่อนี้ ยิ่งกว่านั้น ถึงแม้ว่าท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเล ก็จะสำเร็จได้ สิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้ เกิดปัญหาเรื่องสิทธิอำนาจของพระเยซู เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารในเวลาที่ทรงสั่งสอนอยู่ พวกมหาปุโรหิต พวกผู้ใหญ่ของประชาชนมาหาพระองค์ ทูลถามว่า ท่านมีสิทธิอันใดจึงได้ทำเช่นนี้ ใครให้สิทธิแก่ท่าน พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราจะถามท่านทั้งหลายสักข้อหนึ่งเหมือนกัน ถ้าท่านตอบได้ เราจะบอกท่าน ว่าเรากระทำการนี้โดยสิทธิอันใด คือ บัพติศมาของยอห์นนั้น มาจากไหน มาจากสวรรค์หรือจากมนุษย์ เขาได้ปรึกษากันว่า ถ้าเรา จะว่า มาจากสวรรค์ ท่านจะถามเราว่าเหตุไฉนจึงไม่เชื่อยอห์นเล่า แต่ถ้าเราจะถามว่า มาจากมนุษย์ ก็กลัวประชาชน เพราะประชาชนทั้งปวง ถือว่ายอห์นเป็นผู้เผยพระวจนะ เขาจึงทูลตอบพระเยซูว่า พวกข้าพเจ้าไม่ทราบ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เราจะไม่บอกท่านทั้งหลายเหมือนกันว่า เรากระทำการนี้โดยสิทธิอันใด คำอุปมาเรื่องบุตรสองคน แต่ท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร คนหนึ่งมีบุตรชายสองคน บิดาไปหาบุตรคนแรก ว่าลูกเอ๋ยวันนี้จงไปทำงาน ในสวนองุ่นเถิด บุตรคนนั้นตอบว่าไม่ไป แต่ภายหลังกลับใจแล้วไปทำ บิดาจึงไปหาบุตรคนที่สอง พูดเช่นเดียวกัน บุตรนั้นกล่าวว่า ไปขอรับ แต่ไม่ไป ก็บุตรสองคนนี้คนไหนเป็นผู้ทำตามใจของบิดาเล่า เขาทูลตอบว่า คือบุตรคนแรก พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า พวกเก็บภาษีและ หญิงเพศยาก็เข้าในแผ่นดิน ของพระเจ้าก่อน ท่านทั้งหลาย ด้วยยอห์นได้มาหาพวกท่านสอนทางชอบธรรม ท่านหาเชื่อไม่ แต่พวกเก็บภาษีและพวกหญิงเพศยาได้เชื่อฝ่ายท่านทั้งหลาย ถึงแม้ได้เห็นแล้วภายหลังก็มิได้กลับใจเชื่อยอห์น คำอุปมาเรื่องสวนองุ่น และคนเช่า จงฟังคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งว่า ยังมีเจ้าของสวนผู้หนึ่งได้ทำสวนองุ่น แล้วล้อมรั้วไว้รอบ เขาได้สกัดบ่อย่ำองุ่นในสวน และสร้างหอเฝ้า ให้ชาวสวนเช่า แล้วก็ไปต่างประเทศเสีย ครั้นถึงฤดู ผลองุ่นจึงใช้พวกบ่าวไป หาคนเช่าสวน เพื่อจะรับ ผลของเขา แต่คนเช่าสวนนั้นจับคนของเขาเฆี่ยนตี เสียคนหนึ่ง ฆ่าเสียคนหนึ่ง เอาหินขว้างเสียให้ตายคนหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งเขาก็ใช้บ่าวอื่นๆไปมากกว่าครั้งก่อน แต่คนเช่าสวนก็ได้ ทำแก่เขาอย่างนั้นอีก ครั้นที่สุดเขาก็ใช้บุตรของเขาไปหา พูดว่า เขาคงจะเคารพบุตรของเรา แต่เมื่อคนเช่าสวนเห็นบุตรเจ้าของสวนมาก็พูดกันว่า คนนี้แหละ เป็นทายาทฆ่าเสียเถิด แล้วก็ยึดมรดกของเขา เขาจึงพากันจับบุตรนั้น ผลักออกไปนอกสวนแล้วฆ่าเสีย เหตุฉะนั้นเมื่อเจ้าของสวนมา ท่านจะทำอย่างไรแก่คนเช่าสวนเหล่านั้น เขาทั้งหลายทูลตอบว่า ท่านจะฆ่าคนร้ายเหล่านั้นให้ตายร้าย และจะให้สวนนั้นแก่คนเช่าอื่นที่จะ แบ่งผลให้ โดยถูกต้องตามฤดูกาลต่อไป พระเยซูตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลาย ยังไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือ ซึ่งว่าศิลาซึ่งก่อได้ทอดทิ้งเสีย ยังได้เป็นศิลามุมเอกแล้ว การนี้เป็นมาจากพระเจ้า เป็นการมหัศจรรย์ประจักษ์ตาเรา เหตุฉะนั้น เราบอกท่านว่าแผ่นดินของพระเจ้า จะต้องเอาไปจากท่าน ยกให้แก่ชนชาติหนึ่งซึ่งจะกระทำให้ผลเจริญสมกับแผ่นดินนั้น ครั้นพวก มหาปุโรหิตกับพวกฟาริสีได้ยินคำเปรียบเหล่านั้น ก็ยังรู้ว่าพระองค์ตรัสเล็งถึงพวกเขา เขาอยากจะจับพระองค์แต่กลัวประชาชน เพราะประชาชนนับถือพระองค์ว่า เป็นผู้เผยพระวจนะ